สวัสดีครับ วันนี้มีวัวมาลงใหม่ๆนะครับชุดนี้เป็นบรามันสวยๆสีแดงๆครับพี่น้อง มาจากนครสวรรค์นะครับชุดนี้ เกตราคาจะขายตัวเท่าไหร่พี่เกต เนี่ยชุดเนี่ย
3,500 23,000
3,500 เฉยๆ
23,500
กี่ตัว
14
ชุดเดียวกันเลยราคาเดียวกันเลย
ชุดเดียวกันว้า
14ตัวครับบรามันชุดนี้14ตัว ยังไม่ได้ขายนะครับ ข้อนี้เป็นข้อของพี่เกตแล้วก็เจ๊สาวนะครับ จัดส่งโดยเจ๊ยุ้ยนครสวรรค์ สีแดงทุกตัวครับผม มาแล้ว ไม่ลองมันเต็ม เข้ามาแล้วครับ เฮ้ย เห็นไหมพี่น้องมันชอบเป็นตัวสุดท้ายอ่ะ <laughs> ทั้งลงทั้งขึ้นนะเอาตัวสุดท้ายไม่ลงนะครับ เฮ้ย <laughs> มาโอ้เลี้ยวกลับอีกไม่ลงครับไม่ลงครับ โอ้โหเบอร์ <laughs> มาแล้ว สีแดงคอลายตัวนี้ 23,500 แน่นอนไหม
แน่นอน
สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 23,500 ทุกตัวมาคัดมาเลือกได้เลย ยกนะยกนะราคายกนะราคาเนี้ย นะ ราคานี้ราคาขายยกนะครับถ้าแยกก็ราคาจะโด่งไปอีกนะครับพี่น้องนี่ ถ้าแยกก็เลือกตัวเล็กก็ราคาต่ำหน่อย แต่ชุดนี้เป็นราคาขายยกครับ14ตัวครับ สีแดงขายดีนะครับ นิยม สีแดงสีสดดี หน้าโหนกสะโพกผายนี่ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนี่ นี่ครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับวัวของพี่สาวแล้วก็พี่เกตครับ นี่ครับผม คนซื้อก็มารออยู่หลายคนแล้วนะครับ โอเค นี่ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ